สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำลาบหอยเชอรี่ค่ะ พี่น้องหอยเชอรี่เอ่อพี่น้องป้าเราฝากมาให้แต่ยโสธรนะคะ แกะต้มทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนผสมของยำก็จะมีพริกสดค่ะ อันนี้ผิวใบมะกรูดนะคะพริกสดซอยค่ะพี่น้องอันนี้เครื่องปรุงลาบก็จะมีหอมแดงผักชีฝรั่งใบสะระแหน่นะคะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องใส่ลงไปก็จะมีบักนาวนะคะที่จริงนั้นลาบหอยเชอรี่นะคะพี่น้องสูตรของเย่าสไตล์ของเย่านี่ต้องใส่ข่าไปนำค่ะพี่น้องที่นี่หาข่าบ่ทันค่ะ ก็เลยต้องเอาแบบนี้เลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งหอยเชอรี่ นี่ค่ะ หอยเชอรี่ แกะล้างทำความสะอาดเพิ่นเอาหูเอาตาออกมาให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางบ้านเย่ามันแห้งมันแล้งพวกหอยพวกหยังก็บ่มีเนาะค่ะทางบ้านป่าเขาเจ้าเพิ่นอยู่ใกล้น้ำใกล้ห้วยใกล้ป่ามีเห็ดมีหอยนะคะก็ได้กินในลาวนี่แหละค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะพี่น้องเย่าก็จะเอาหอยใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะป้าเรามาล้างน้ำแล้วก็มาลวกอีกหน่อยนึงนะคะนี่ค่ะ มื้อนี้ย่าเอาขาตั้งกล้องแบบสั่นเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าสร้างกับมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังแน่ก็เลยจะบ่เอาใหญ่โตปานใดนะคะพี่น้องมาค่ะมาเบิ่งกันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆค่ะ ตามด้วยพริกป่นใส่สีเผ็ดๆนี่ค่ะพี่น้อง ตามด้วยชูรส ใส่ลงไปค่ะมักหลายแซ่บหลายก้อยหอยนะคะพี่น้องต้องใส่เป็นมดแดงนะคะจะเข้ากันสิแซ่บมากแต่ว่าบ่มีนะคะช่วงนี้มันบ่มีมดแดงอยู่กรุงเทพกรุงไทยค่ะพี่น้องก็ใส่บักนาวแทนค่ะ ถ้ามีแม่เป่งมดแดงหรือมดแดงแดงๆนะคะพี่น้องโอ้ยสุดยอดค่ะเรื่องใส่บักนาวไปสีกหนึ่งก่อนค่ะเพราะว่าปะเราบ่มัก บ่มักอ่าสมปานใดค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ไปหนึ่งทัพพี ตามด้วยน้ำปลา นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ หอมหวนๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะยาใส่น้ำต้มสุกลงไปหน่อยนึงค่ะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำต้มสุกพอขลุกขลิกค่ะ ผู้ใดยำบ่ได้ก็หั่นเอาเด้อค่ะพี่น้องอย่าเป็นหัวเลย อืม ใส่บางหน้าอีกหน่อยนึง แซ่บๆนี่ค่ะ แท่นมดแดงค่ะ ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงเพิ่มความนัวนะคะ เสียงอาจจะค่อยด้วยค่ะพี่น้องเพิ่มเสียงเอาด้วยค่ะเพิ่มวอลลุ่มเอา หลังจากนั้นค่ะใส่พริกซอยค่ะความชอบค่ะพี่น้อง แล้วก็ ผักปรุงลาบใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ป้าจะอยากเห็นกล่องมีกินน้ำเด้ค่ะพี่น้องพี่น้องจะได้กินข้าวคั่วหัวหอมกิน พริกป่นข้าวคั่วเยอะขัวใหม่ๆเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ อืมขอชิมอีกหัวหนึ่งค่ะ ใส่บักนาวอีก สรุปบักนาวหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องกำลังสมแสบกำลังมวยรวยคล้ายๆกับมดแดงนี่แหละค่ะอุ้ยหอมด้วยค่ะ ถ้ามีบักกอกนะคะใส่ลงไปน้ำค่ะ เอาละค่ะ คนให้เข้ากันค่ะพี่น้องเผ็ดแล้วนัวแล้วแล้วก็เปรี้ยวแล้ว แค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะลาบหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวย่าสตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะหัวใหญ่ๆบ่หั่นเลยเด้อค่ะพี่น้องเอาเป็นหัวเลยค่ะเต็มปากเต็มคำเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวสแตงผ้าขาวให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องลาบหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องหอมข้าวคั่วหวนหวนค่ะอยากให้กล่องได้กินนำค่ะพี่น้องนี่ค่ะหอยเชอรี่กำลังพอดีคำค่ะหัวกำลังพอดีบ่เหนียวแล้วก็บ่เอ่อพลอยเกินไปเนาะค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปค่ะใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ข้าวคั่วมื้อนี้อย่าคั่วแบบบดนะคะพี่น้องคั่วแล้วก็เอามาบดค่ะมันก็เลยค่อนข้างสิละเอียดแน่นะคะผักก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็จะมีผัก สะระแหน่นะคะพี่น้องแล้วก็ผักผักชีฝรั่งแค่นั้นล่ะค่ะผักก็มีอยู่นอกบ้านหลายเติบค่ะพี่น้องบ่ได้ไปหาเนาะค่ะฟ้าวนะคะย้านบ่ทันพาข้าวพาน้ำนี่ค่ะพี่น้องปรุงรสขึ้นไปตำบักหุ่งแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะนี่ค่ะของเหย้าก็มีข้าวเหนียวอยู่เด้ค่ะพี่น้องนึ่งข้าวเหนียวไว้อยู่ติ๊กหนึ่งค่ะพี่น้องเพื่อเอามากินกับลาบบักหอยนี่ล่ะค่ะลาบบักหอยกับข้าวเหนียวส่ำนี้ก็เอาอยู่ล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะใส่บักนาวไปหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องใส่บักนาวไปหน่วยหนึ่งกำลังส้มพอดีค่ะตอนแรกว่าสิใส่ยีมหนึ่งค่ะปรากฏว่ามันบ่ส้มลาบบักหอยค่ะพี่น้องให้มีความส้มแหน่จักนิดนึงหรือใส่มดแดงเป็นโตลงไปโอ้ยสุดยอดค่ะตำบักหุ่งขึ้นเผ็ดๆมึงค่ะเป็นหยังค่ะพี่น้องแซ่บเนาะค่ะเป็นเมนูบ้านๆเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องกินยามใดก็ บ่เคยเบื่อเนาะค่ะแต่ก่อนนี่หอยเชอรี่นี่ค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อได้หาเด้ค่ะซุมื้อนี้ต้องซื้อค่ะซื้อแบบเขาจกหัวมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ค่ะแต่อันนี้เอามาจากบ้านป้านะคะพี่น้องที่อยู่ในกันนะคะก็เลยได้กินได้อยากในลาวค่ะเทิงเห็ดเทิงบ่หอยนะคะพี่น้องมาค่ะทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะลาบหอยเชอรี่จ้า